คุณอาจกำลังพลาดคนเก่งไป ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่เพราะอคติที่ซ้อมสนโนจินทีมจอมเด็กหาดิสโซเซงทามันเซตฮะชอบดิแทงเทเรเคนไม่ใช่เคนทีดีสมอยไป First impression bias ทำให้คุณประเมินจากบุคลิกภายนอกแทนที่ดูจากศักยภาพจึงหลายคนบอกว่าเขานิ่งไปดูไม่น่าคุย ทั้งที่ทำแบบทดสอบได้ดีที่สุด คุณเคยคิดไหมว่า คนที่เรียนจบสถาบันเดียวกับเรา น่าเชื่อถือกว่าคนอื่น Break time องจงเจนฮันหรือคนที่พูดจาเหมือนเราเข้ากับทีมได้ดี นี่แหละ similarity bias ที่ตัดคนที่คิดต่าง ซึ่งอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้ทีมคุณได้เลย Break time and Zone has. ใบสมัครที่ไม่มีบริษัทดังๆ หรือชื่อมหาลัยใหญ่ๆ อาจถูกมองข้ามทันที แต่คุณรู้ไหม หลายครั้งประสบการณ์จริงกับการเรียนรู้เร็ว ไม่ได้อยู่ในแบรนด์แต่อยู่ในคน ลด Hiring Bias ได้ง่ายๆ ด้วยการใช้เกณฑ์อันชัดเจนให้ทุกผู้สมัครคนตอบคำถามเดียวกัน ประเมินตามคะแนนจริง ประเมินตามคะแนนจริง และเปิดใจกับคนที่ไม่เหมือนเราและใช้เซลล์สบไทยคราวเพราะนั่นแหละสลิกละอาจจะเป็นคนที่ทีมคุณต้องการมากที่สุด และเปิดใจหนึ่งเออห้าที่สุด อย่าปล่อยให้ bias ทำให้คุณพลาด คนที่ใช้จำไว้ คนเก่งมีหลายแบบแต่อันนันเจอสิงหาบแต่อคติมีแบบเดียว คือมองไม่เห็นศักยภาพของเขา อยากสร้างทีมที่แข็งแกร่งจากรากฐานที่ถูกต้อง Break Time เซนบาง ติดตามเรา แล้วเราจะพาคุณอัปเดตเทคนิค HR ยุคใหม่